สวัสดีครับผมเองนะครับ Real เตอร์นะ ผมเองจะมาโชว์ Easter egg อันหนึ่งนะก็คือ Easter egg ที่ เฮนรี่เนี่ยก็คือให้ผู้เล่นอะ กด ถ้าเราผู้เล่นกดพลาดเนี่ย ก็คืออย่างแรกเราต้องเป็น impostor ก่อน นะแต่ว่ามันคือฉากที่ชาวมาพุ่งชนเฮลิคอปเตอร์ให้ชนยานดิ โอ้มันตายกดผิดเฉย ถ้าคุณสังเกตดีๆเราต้องตัด นิวเคลียร์ออกคุณจะสังเกตว่า คุณสังเกตไหมฮะมันมีเฮลิคอปเตอร์ มันมีเฮลิคอปเตอร์ของใครสักคนอยู่นะ ซึ่งมันจะเข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆเมื่อเวลาจะใกล้จะหมดนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมนั้น ว่ามันจะเข้ามาใกล้ยังไง ไปดูกันเลย นะท่านผู้ชมฮะ <laughs> ก็คือมามาบ้งก็คือเป็นเป็น Easter egg ที่ชาวเนี่ยเราไปก็คือ ก็คือเฮนรี่อยากให้ชาวมาช่วยไงแต่บางทีก็ช่วยดีๆได้ไหม ก็คือไม่ถึงขั้นคือแบบ พุ่งชนเลยอ่ะก็คือแบบ ชาวก็คือมึงไปเรียนสามเฮลิคอปเตอร์อีกรอบไหม <laughs> ก็คือเขาเอาแต่มันพุ่งชนอย่างเดียวอะ ถึงแม้คลิปนี้จะสั้นไปหน่อยแต่สวัสดีกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผมหน่อยติดตามเพื่อพลาดคลิปใหม่ผมหน่อยสวัสดีผมเอง Real เตอร์ไปละ bye